เดินดูตลาดครับ ตลาด เป็นไงเด้ง เป็นไงขายโอเคไหม อ๋อโอเคครับ คือไหมคือไหม
ขายดีอยู่ค่ะอาจารย์
ครับร่ำรวยเด้อครับ
ดูไปอะไรเนี่ย
เอ้ยกำนันเต้เป็นไง ขายดีไหม
กำนันเต้ขายดีไหมคะ
ทำไมเธอผอมลงอ่ะ เออหลอก เนี่ยลดความอ้วนโอ้ดีดีดีคือไหมคือไหมคือไหม คือครับ อันนั้นก็ โอเคครับ คือไหมครับคือไหม คือไหม ได้ครับ <laughs> คือไหมครับ ครับร่ำรวยนะครับ โอเค คือไหมป้า คือไหม ขายเงียบ <laughs> คนหนึ่งว่าคือคนหนึ่งว่าเงียบอ้าวนี่ขายมาเลยเนี่ยอ้าวสวัสดีรูปหล่อแม่ล่ะ
แม่อยู่ร้าน
โอเคครับลูก <laughs> นี่ก็ อันนี้ก็โอ้ ของอร่อยอร่อยแซ่บๆครับ คือมาจะหมดอะไรเนี่ยคือมา คือมาหัวเราะยิ้ม <laughs> ฮะ เนี่ย <laughs> ทั้งนุ่นเด้อ คนยังมาก คนไปอยู่ฝั่งนุ่นครับ ก็มีสิงโตมีคอนเสิร์ตเดี๋ยว <laughs> คือไหมครับ พอได้ไหม พอได้อยู่ <laughs> นี่ซื้อไอ้รูปหล่อ ฮะ เนี่ย ชอบกิน เนี่ยโอเคครับ
พอได้
พอได้พอได้ร่ำรวยด้วยครับ
ส่งรายวัน
เอา <laughs> ครับก็มาชม อันนี้หมดแล้วนะ โอ้แต่ก็คนชอบ คือแม่คนงาม ครับร่ำรวยด้วยครับ ก็กินอะไรกันเนาะทั้งนั้นน่ะ <laughs> อันนี้หมดแล้วนะ <laughs> กินไอเนาะฝั่งนั้นน่ะ <laughs> เพด้าน้อยกินอะไรเพด้าน้อย ครับคุณสวยครับ โอ้นี่ก็ ขายอะไรขายดีขายร่ำขายรวยนะครับครับมาแวะเยี่ยมพี่น้องบ้านเองครับ ครับ อันนี้ไข่อะไรเนาะ ไข่ข้าวมีตัวไหม อ๋อ โอเคครับ โอเคได้อยู่เนาะ พอได้โอเคครับ ชอบไหมชอบกินไข่เนี่ย ชอบกินไข่ข้าว เล่นกีฬาไหมลูก หมดแรงมาหากินไข่โอเคโอเคดีมากดีมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ คือไหมเห็นลูกชายเดินไปนู่นน่ะ <laughs> เอามาละคือไหมครับพอได้ไหม พอได้ แต่ทั้งนู้นเนอะคนยังมาก เกือบหมดกับทุกร้านเลยนะโอ้โหเพราะว่าคนก็ไปดูคอนเสิร์ตดูสิงโตอะไรทั้งนั้นครับ ครับ สิงโตเขาเพิ่งเลิกเมื่อกี้ครับ คนบ้านทองดานทองหลางมาไก่ รูปรอครับสวัสดีครับร่ำรวยนะครับ โอ้นี่มาอยู่ทางนี้พอได้ไหมอยู่ท้ายๆเนี่ย
ได้อยู่ครับ ได้เรื่อยๆอาจจะไม่ได้เท่าข้างหน้าแต่ว่าไปได้เรื่อยๆ
ได้เนาะ โอเคครับรูปหล่อ นี่โอ้ของดีตรงนี้นะครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ ร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับร่ำรวยเด้อครับครับสวัสดีครับอ้าวรูปหล่อเป็นไงแข่งยัง
แข่งเสร็จครับ
คือไหม ชนะ
แพ้ครับแพ้
แล้ววนมาเจออีกไหมพรุ่งนี้
ไม่ละครับตกรอบละ
ตกลงแล้วมีมาในโคราชมีไหมลูก
อ๋อมีหลาย
มีหลายทีม
ใช่ใช่
ไอ้บอลไอ้5 คน
ใช่
สอง
บาสครับ
ไม่ใช่3-3
ไม่ใช่
โอเคโอเคร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ คือไหมครับพ่อค้า
ครับสวัสดีครับผมพอได้ครับเรื่อยๆครับครับพอได้ครับพอได้ครับ
คือไหม พอได้อยู่เนาะ คนบ้านไหนเนาะนี่
ฮะ
ต้นมัน
อยู่โนนถั่วครับผม ครับ
ครับร่ำรวยครับอยู่ช่างแดง ครับ อันนี้ก็มาดูก๋วยเตี๋ยวครับ มาดูพี่น้องมันเอง ได้ไหมได้ไหม
พอได้อยู่จ้ะ
พอได้อยู่เนาะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มีหมูมีเนื้อจ้ะ
โอเคครับ มากิน เป็นไงเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยกินอายคนสวย สวัสดีครับ ได้กรรมการมาเกินอะไรครับแม่ เป็นกรรมการอะไรครับแม่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาซื้อมาหาครับ ก็โอเคเนาะวันนี้คือเนาะ
พอได้อยู่
ครับผม
วันมันม้วนกลางคืนล่ะ
ทองง่วนสด ขายดีไหมครับอ่ะ
พอขายใจจ้ะ
มันต่างจากทองม้วนธรรมดาตรงไหน <laughs> มันไม่กรอบเนี่ย
มันเป็น มันไม่กรอบเพราะว่าใช้แป้งคนละอย่างกับตัว
แบบ สดที่แบบนุ่มค่ะ
แต่แป้งคนละตัว
อ๋อเราไม่
ตัวทองกรอบอย่างหนึ่งตัวทองม้วนสดอย่างหนึ่งคนละอย่าง
ครับ
มันจะถึงเป็นทองม้วนสด
พอได้อยู่นะ
จ้ะ
โอเคครับก็อันนี้ก็ยำ ครับตามรวยด้วยครับ ครับ นี่ก็ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็น้ำปั่น กินได้รูปหล่อ กินได้
น้ำมะพร้าวครับ
เนี่ยชอบเนี่ยจะแข่งอะไรแข่งอะไรไม่รู้ ไม่ได้แข่งเอาเชียร์นะครับ อันนี้ไข่อะไรไข่ข้าวเนี่ย
ทรงเครื่องใส่ข้าว
ไข่ข้าวเอาเห็นอยู่สองเจ้าเนาะ นนสูงปกติไม่มีเพิ่งมาเห็นมีงานนี่ก็มีครับ ขอบคุณครับ
ขายวันอาทิตย์ค่ะพี่ขายตลาด
ตลาดไหน
ตรงผมวันอาทิตย์
เนาะ
ติดฟุตบาท
โอเคครับพอได้ไหมวันนี้ พอได้ไหมหรือคนหน่อย
วันนี้คนเยอะกว่า
อ๋อเอามาบ้านนี่เป็นมันร้องเฉยๆวันนี้คนหลายครับครับ ครับ นี่ไงวันนี้ก็ขาย คือมะคือมะ คือ <laughs> คือไหมครับ คือมะ
ไม่คือครับพี่
วันนี้ไม่คือ <laughs> ผลไม้ครับ นี่ก็ พอได้ไหมครับ พอได้ไหม พอได้ไหม ได้บ้างโอเคครับร่ำรวยด้วยครับ พอได้ไหมครับป้า ครับร่ำรวยนะครับครับ นี่ก็มาดูพี่น้อง พอได้ไหมพอได้ไหม โอ้ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยยังรวยยัง <laughs> รอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง อี <laughs> ก3 วันอีกวัน ร่ำรวยนะครับ <laughs> ครับผม วันนี้รูปรอ ได้ไหมครับได้ไหม ได้เนาะ คือไหมคือไหม คือไหม <laughs> หัวเราะไงไม่คือเนี่ย ไม่นี่
มันเหมือนมัน
คนไม่ค่อยมาทางนี้เนี่ย
จากคุณไม่มาทางนี้มีแต่นักกีฬาเนาะ
แต่ ใช่แต่คนตรงนู้นโอ้ยังมาก คนยังมาก <laughs> ใครมีสิงโตอ่ะแล้วก็มีคน
ไงล่ะ ลงแรงมาแล้วเนาะ
นู่นแล้วก็มีคอนเสิร์ตเดี๋ยวเขาก็มานี่แหละเรื่อยๆครับครับตามด้วยครับ
จ้ะจ้ะ
คือไหมครับคนบ้านเอง
ค่ะ
คือโอ้แสดงว่าโอเคแล้วนะโอเคครับ ร่ำรวยเด้อครับ
จ้า
คือไหมครับ
ค่ะจะขายไปเรื่อยๆค่ะรอ
คนงาม โอเคครับเดี๋ยวกีฬามาก็พอได้เนาะ
นักกีฬาออกมา ค่ะ
กะดูว่านี่พรุ่งนี้มาเรียนก็เพิ่มขึ้นลดลงอาจจะเปลี่ยนเมนูเบิ้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็มาล่ามาล่า อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย คุณ
ขายผัดมาม่าค่ะหน้าโรงเรียนศรีธานีค่ะ
มาม่า อันนี้ ขายประจำ
ค่ะ ขายหน้าโรงเรียนประจำค่ะ
ตรงไหนก็ไปตรงไหนมีตรงไหนก็ขายเนาะ
ค่ะแต่ไป
ครับ
ตรงไหนมีคนก็ไปขายตรงนั้นนะคะ
คือไหมคือนี่คือไหมวันนี้
<laughs> โอเคอยู่ค่ะ
โอเคอยู่
ค่ะเรื่อยๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับร่ำรวย ขอบคุณครับ คือไหมครับคือไหม คือไหม คือ <laughs> คือแสดงว่าโอเคอยู่เนาะอู้อย่างสั่งทีเนี่ยอันนี้นักกีฬาใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ มาแข่ง
คนบ้านไหนรูปหล่อ
อยู่ดอนผวา
น้องผวาวันนี้แข่งไง
ฟุตซอลครับ
ฟุตซอลเมื่อกี้ไอ้จบยัง
เพิ่งแข่งจบเมื่อกี้
เป็นไงผล
เข้ารอบ
เอารอบเอาแพ้คัดออกไหมหรือวนครบก่อนรอบ
เป็นสายครับ
เป็นสาย
เอาที่หนึ่งที่สองเขา
โอเค ก็มาหมดเป็นทีมหมู่บ้านเลยใช่ไหมหรือตั้งชื่อทีมเอง
ตั้งชื่อทีมเอง
เอาใครก็ได้ร่วมกัน
ใช่
นี่พวกเรียนด้วยกันไหมได้ไงหรือในหมู่บ้านเนี่ย
น้อง
น้องๆเราเล่นไหมเนี่ย
ๆเรียนครับ
เนี่ยโอ้ตัวเปียวตัวจุตัวจี๊ดอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับร่ำรวยลูกครับ โอ้ คือไหมครับคือไหม คือไหม คือไหมคือไหม คือไหมคนงาม แกทำอายแกมาทำอะไรแจกกิจ ต้มตามเขาทำอะไรข้างหลังเขาทำอะไรกันเนี่ยน่ะเขาทำอายกันเขาทำอายกัน <laughs> มาเชียร์บอล ทำไม จะไปดูก็กลัวมดแล้วอะไรเงี้ยโอเคครับร่ำรวยเด้อครับ ถ้าเหลือก็บอกเด้อจะมาชิมไม่เหลือก็แล้วไปเถอะครับครับ ใช้ได้อยู่เนาะ พอได้อยู่เนาะ ใช่ไหมมาอยู่หัวแถวเขาเด้ใช่ไหม <laughs> วันนั้นพูดใช่ไหมเตคุยวันนั้นใช่ไหม ใช่ไหมเอาคุยเถอะแบบคุยอยู่คนเดียว <laughs> โอเคโอเคละ
หนูก็ว่าขายดีขายดีจริง
เนาะ
คนเยอะมากเลย
นี่
สายเลย
ครับร่ำรวยด้วยครับสวัสดีครับ ครับ678ครับมาอุดหนุนกันได้ครับสวัสดีครับสวัสดีไม่ตั้งใจ